ကဲပကကြတော့တပုတ္တဘာလမောကနာရိတခေါ်ပကတာဝိစီထော့ပရကဆက်ရွာလာမေတတိုရွာကဆက်ရွာထက်တကကတစထော့ပရပရတမလာပေါ်ပရတယောပါကေအောလောမဒဂညာဤဘဲလကဆက်ရွာခေါတိမညာဒီတပုတူဝိတာဆွစီထော့ပရမလာကပေါ်ကဆက်ရွာမောပကတာဝိစီထော့ပရကဆက်ရွာလဲအမေတတူရွာမော
มา ใส่ให้ลูกเลย
နော်တာဝိတာပါ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
จาโดยัว ยกสีปจนา เนมาจาริดูอาเลยว วิทดวทนบลู ลอัมบายา ตาปิโน บเวจติบา จาโดยัว ยกสีปจนา นจุจานาจาพลยว นปะพระทจาเอ ยจีเย นา ตาปิโน บเวจติบา สีปจยา สีปจยา ฮอกโพ แค่ละสีปจยา สีปจยา สีปจยา ยาป วามุสีปจยา จาโดยา ยกสีปจนา นมตานาจาพลยว วิทราทนบลู ลาบายา ตาปิโนบเวจติบา จาโดยา ยกสีปจนา นจุจานาจาพลยว นปะพระทจาเอ ယထံၣ်ယဲနၤ သးပ့ၤနီၣ်ပဝဲတသ့ဘၣ်. စံးပတြၢၤယွၤ, စံးပတြၢၤယွၤ, ဟီၣ်ခိၣ်ဖိခဲလၢာ်စံးပတြၢၤယွၤ, စံးပတြၢၤယွၤ, စံးပတြၢၤယွၤ, ယွၤပှၤဂီၢ်မုၢ်စံးပတြၢၤယွၤ, စံးပတြၢၤယွၤ, စံးပတြၢၤယွၤ, ဟီၣ်ခိၣ်ဖိခဲလၢာ်စံးပတြၢၤယွၤ, စံးပတြၢၤယွၤ, စံးပတြၢၤယွၤ, ယွၤပှၤဂီၢ်မုၢ်စံးပတြၢၤယွၤ, ယွၤပှၤဂီၢ်မုၢ်စံးပတြၢၤယွၤ.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ပဃ့ဘါထုကဖၣ်. ကစၢ်စီဆှံယွၤပကစၢ်လၢမူခိၣ်, စံးဘျုးစံးဖှိၣ်စံးထီၣ်ပတြၢၤက့ၤကစၢ်ယွၤအဘျုးဖးဒိၣ်မး. နမ့ၢ်ကစၢ်လၢအအဲၣ်ပှၤလၢတၢ်အဲၣ်လၢတဆီတလဲဘၣ်. နမ့ၢ်ကစၢ်လၢအအဲၣ်ပှၤဆိၣ်ဂ့ၤပှၤ, ဒီးဟ့ၣ်လီၤပှၤလၢတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါသ့ၣ်တဖၣ်အါအါဂီၢ်ဂီၢ်အဃိဒီးတၢ်ဘျုးလီၤ. တနံၤညါအံၤ ပစံးဘျုးကစၢ်ယွၤဒိၣ်မး, ပဟဲဘၣ်လၢကစၢ်ခီၣ်ထံးမဲာ်ညါ, ဒ်သိးပကဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်ကစၢ်ယွၤ, စံးထီၣ်ပတြၢၤမၤလၤကပီၤကစၢ်ယွၤအဃိဒီးတၢ်ဘျုးလီၤ. ပဃ့လၢသးစီဆှံကဟဲလီၤလၢပသူၣ်ကံၢ်သးလဲပူၤတဂၤဘၣ်တဂၤ, ပၢပသူၣ်ပသး ပၢပတၢ်ဆိကမိၣ်ဆိကမး, ဒီးသးစီဆှံကစၢ်ကဒုးနၢ်ပၢၢ်ပှၤလၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါ, တနံၤညါအံၤ နကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီလၢကသီၣ်ထီၣ်, ဒီးလၢကဘၣ်တၢ်စံၣ်တဲၤတဲလီၤသးသ့ၣ်တဖၣ် ကကဲထီၣ်သးအဂံၢ်အဘါနီၢ်နီၢ်လၢပှၤကိးဂၤဒဲး အတၢ်အိၣ်မူပူၤသ့န့ၣ်မၤစၢၤလၢၤဘၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မၤပှဲၤက့ၤပသးဒီးနသးစီဆှံအစိကမီၤကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဆၢကတီၢ်လၢအအိၣ်လီၤတ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပာ်လီၤဆူကစၢ်ယွၤစုပူၤ ပစံးဘျုးနၤ ပစံးထီၣ်ပတြၢၤက့ၤနၤ ပထုကဖၣ်နၤခီဖျိဖိခွါကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မံၤလီၤ. တၢ်အဲၣ်ပၢ်ယွၤဧၢ, အၤမ့ၣ်.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเริ่มจากการอธิษฐานนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำที่เรามาร่วมกันในเวลานี้ ขอพระสิริของพระเจ้าทอแสงเหนือพวกเราทุกคน และขอพระสิริของพระเจ้าอยู่เหนือพวกเราทุกคนในที่นี้ และขอความรักความเมตตาอยู่กับพวกเรา วันนี้เราก็มาอธิษฐานเพิ่มนะครับ ที่เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการที่เราอยู่ร่วมกันในนามพระเยซูในที่นี้ เราขอบคุณพระเจ้าและเวลานี้ที่เราจะอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนที่จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความรักซึ่งกันและกันมีความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน มีอะไรก็พูดกันขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเราขอพระสิริทอแสงเหนือพวกเราและการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าขอคำตอบที่มาจากพระองค์ด้วยอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์
ต่อเด็กต่อไปเรื่อยอธิษฐานในเผื่อลูกกายาเนี่ยที่ไม่สบายอ่ะ
แล้วเวลานี้ก็ขออธิษฐานเผื่อนะครับ เผื่อผู้นำ70นะครับที่เราจะขยายคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินออกนะครับ เพิ่มเข้าไปอีก สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อผู้นำ70ในนามพระเยซูขอการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงเทพระพรลงมาเหนือพวกเราและเวลานี้ขอพระสิริของพระเจ้าอยู่กับพวกเรา ขอการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงเจิมที่นี่เจิมตั้งที่นี่เจิมตั้งทุกคนที่จะเป็นผู้นำในการที่จะนำ70นะเป็นผู้นำ70ในนามพระเยซูและเวลานี้ที่ลูกอธิษฐานที่คริสตจักรของเราจะเติบโตเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เวลานี้ขออธิษฐานเผื่อ คนที่เจ็บป่วยนะครับของ
ลูกกายา
โดยเฉพาะลูกกายาแล้วก็
แล้วก็ชิวๆมีใครอีกที่นี่ที่ป่วยไหมครับ
น้องชิวๆนะครับ
อีมูลอดา ลุงแผนไม่สบายเป็นอะไร เป็นหวัด เป็นกันเยอะ โอเคให้เราอธิษฐานด้วยกัน
สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อน้องกายา ลูกของน้องกายาในนามพระเยซูที่เขาตอนนี้เขาเป็นไข้หวัดอยู่ขอพระองค์ทรงรักษาด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าของพระองค์ทรงรักษาเขาและเวลานี้ที่ลูกขออธิษฐาน ให้น้องชิวๆที่ตอนนี้เป็นไข้หวัดเช่นเดียวกันในนามพระเยซูขอพระสิริของพระเจ้ารักษาเขาขอพระโลหิตของพระเจ้าเติมเต็มในชีวิตของเขาในนามพระเยซูเขาจะหายเลยในนามพระเยซูในนามพระเยซูเวลานี้ขออธิษฐานเผื่อพี่แผนในการที่จะเป็นไข้หวัดลงคอขอพระองค์ทรงรักษาในการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าขอให้เขาได้เห็นฤทธิ์เดชของพระองค์ขอให้เขาได้เห็นการอัศจรรย์และแตะต้องการอัศจรรย์ของพระเจ้าและเวลานี้ที่ลูกอธิษฐานเพื่อระดาในการที่เขาเป็นไข้หวัดเช่นเดียวกันและขอพระองค์ทรงปกคลุมปกป้องลูกในท้องของเขาที่จะ แข็งแรง เติบโตในฝ่ายวิญญาณและขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเขาที่เขาจะ รักษาชีวิตรักษาร่างกายรักษาภายในของเขาที่จะ หายอย่างอัศจรรย์ไม่เป็นไข้หวัดต่อไปในนามพระเยซูและเวลานี้ที่ลูกขออธิษฐานเพื่อ อาจารย์อิมูในการที่เขาก็ไม่สบายเช่นเดียวกันขอพระองค์ทรงรักษาไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกขอพระองค์ทรงรักษาไม่ว่าจะเป็น ข้างในร่างกายและจิตวิญญาณของพระองค์ทรงรักษาในนามพระเยซูลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์และขออธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยปากไม่ได้เอ่ยปากที่จะ ขอกับพระเจ้าก็ตามที่พระองค์จะรักษาทุกคนที่จะไม่เป็นไข้หวัดเลยในนามพระเยซูทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าจะไม่เป็น โรคใดๆเลยในนามพระเยซูโรคจงหายออกจากพวกเราทุกคนออกไปในนามพระเยซูออกทางประตูในนามพระเยซูลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ และเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อนะครับพันธกิจของเรานะครับที่จะนำคนนะครับ ที่จะนำคนแล้วก็อธิษฐานเผื่อพี่นดาเป็นพิเศษเนาะที่จะนำทีม ที่ร้านเนาะที่จะเป็นกลุ่มเซลล์เล็กๆแล้วก็ อธิษฐานเผื่อพี่แดงด้วย ครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพวกเราในการที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่เราจะเสริมกำลังซึ่งกันและกันปรึกษาอะไรพูดได้ทุกเรื่องในนามพระเยซูเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อพี่นดาในการที่จะเป็นแสงสว่างให้กับคนในร้าน ที่ทำงานอยู่ที่ร้านหมูกระทะขอพระองค์ทรงอวยพรเขาและขอการทรงนำและขอลูกที่อยู่ในท้องเขาเนี่ยจะเป็นพยานปากเอกที่จะนำพี่แดงเข้ามารับเชื่อในพระเจ้าขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอการเส้นทางของพระเจ้านี้ เป็นเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้โรยด้วยขวากหนามในนามพระเยซูลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อนะครับ ผู้นำนะครับของคริสตจักรก็คือแม่แดงและอาจารย์ลอยนะครับเป็นพิเศษและครอบครัวนะครับ และน้องๆนะครับกลุ่มอนุชน สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูในนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อ ผู้นำของเราทั้งสองท่านในนามพระเยซูที่พระองค์ทรงเจิมตั้งไว้ ในที่นี้และขอพระองค์ทรงอวยพรไม่ว่าจะเป็นแม่แดงไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลอยขออธิษฐานที่จะปกคลุมปกป้องท่านในการที่เขาจะรับใช้พระเจ้าขอให้สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาทำลายการงานของพระเจ้าจงออกไปในนามพระเยซูลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอโลกของพระเจ้าปกคลุมปกป้องท่านไว้ทั้งสองท่านในนามพระเยซูที่จะไม่ดูถูกมารมาเจาะมาแทะมากินมากัดสิ่งที่พระองค์ทรงให้กับพวกท่านไว้และขอพระองค์ทรงอวยพรในเรื่องธุรกิจการงานการจับต้องสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองและเจริญก้าวหน้าในทางของพระเจ้าในทางของโลกนี้ขอพระองค์ทรงให้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าว่า พบพระเจ้าว่า รักพระองค์เชื่อพระองค์แล้วจะจำเริญขึ้นในทางของพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและขออธิษฐานเพื่อแม่แดงเป็นพิเศษที่พระองค์ทรงเล้าโลมจิตใจในเรื่องสิ่งต่างๆที่เคยผ่านมาขอพระองค์ทรง ขนาบตัวทำลายที่ทำให้เขาได้มีใจที่อ่อนล้าลงในการรับใช้มีใจที่อ่อนล้าลงในการที่จะ ทำภารกิจของพระองค์ขอการทรงนำและเติมเต็มชีวิตของเขาเติมใจของเขาเติมพลังของเขาในการที่จะรับใช้พระเจ้าโดยอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอเสริมกำลังขอเสริมเรี่ยวแรง ขอเสริมกำลังจิตวิญญาณของอาจารย์แดงด้วยลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ลูกไม่ได้เจ็บแตะต้องลูกไม่ได้ต่อว่าลูกไม่ได้แบบ ล่วงเกินแต่ลูกขอพร้อมที่จะอธิษฐาน เผื่อแม่แดงลูกอธิษฐานในความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน และเวลานี้นะครับที่เราจะอธิษฐานที่เราจะเป็น ต้องบอกว่าเราจะมีทีมนมัสการที่แข็งแรงนะครับในการนมัสการ ขอ ทุกคนร่วมอธิษฐานนะครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขออธิษฐานเพื่อทีมนมัสการไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นกลองพิเศษในนามพระเยซูหรือจะเป็นคีย์บอร์ดขอพระองค์ทรง หาคนที่มีการเจิม ในกิจการการงานนี้ขอพระองค์ ทรงอธิษฐานเพื่อที่ จะมีอย่างน้อย2ชิ้นคือกีตาร์และคีย์บอร์ดขอพระองค์ทรงนำพาที่พวกเราจะเป็นพระพรแก่ทุกคนแก่พระเจ้า แก่ทางของพระองค์แก่การงานของพระองค์ และขอพระองค์ทรงฝึกสอนเราในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าอย่างเต็มล้นอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดและเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกๆคนที่จะชำระล้างจิตใจจิตวิญญาณจิตภายในที่เราเกาะติดมาจากข้างนอกที่เราเวลานี้ที่เราจะรับถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้ในเวลานี้รับถ้อยคำของพระเจ้าแล้วตกเข้าไปอยู่ในจิตใจจิตวิญญาณของเราในการที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอเปิดตาของหัวใจฝ่ายวิญญาณที่พวกเราจะรับรู้และเห็นในถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
ใช้มือมีหัวข้ออะไร
เชิญครับ
เหมือนเราอธิษฐานยกมือ
อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะคะ แล้วก็อธิษฐานเผื่อ พ่อแม่ของเราอธิษฐานเผื่อ พ่อแม่ของเราครอบครัวของเราแล้วก็ลูกๆหลานๆของเราจะเดินทางของพระเจ้านะคะอธิษฐานเผื่อกษัตริย์ซีอยู่ซาลมุคูไปสิบลูบ้านนาดูมาแล้วตนี้ญาอีเนี่ยนะปอุมุบ้านเนี่ยไม่ได้แล้วนบลูนปูไม่ได้แล้วนตาสุวิสุวาไม่ได้แล้วนตากเตกโดแล้วปอุมุเลฮอกโดเปีญาคลูกูดตาบลูดูมาลอปตามาตวีดิบาลฮอกคูดิบาดอปติญาแล้วกษัตริย์อยู่อุดาตาโดดีกษัตริย์อยู่อุดาตามุละแล้วปดกะปดกะปตามุบัวกูดกษัตริย์ซีอยู่ซาลมุคูตู้บัวบัวบัวปื้บัวชูบัวดิตบกมีบัวติดพลมาลุบัวกษัตริย์อยู่ตามุละเดกะละปลบตเนดาวกติနေမဆူလာဘာနေကီဝလာဘာထွဲဘာကတော့ပွာဟိပူကောဖိုလလောယီဒလလောဘူးတိတဖာနေဒီတဆုကေလောပွာတော့တဆုကေတမီကောကလောဘာစေကောလာဝဲတိတဖာအလူတော့ဟိပူကောဖိုဒဒုဘာဒဒုနေကမီဟိပူကောဖိုတိတဖာလာအဲရွာပလီရွာပါတုကဆရွာလေတလကဆရွာကလမေကလေတော့ဒေါကဆရွာတာဆောစီကမဆူဝလာပကုဒတဆုတနာလာအဂိအဘာဆုတဆုတနာလာဥဒအခွတ်တခလာအဂိဒေါ်မမဆဒနီညာအီမေမနီလာကောခဲအကောအဂောတနာကေတော့ပကလေခေါပလူဘမနီတိတဖာလကဆရွာစုကမောအဂိအဘာဒပကမနုပတာကိုမီဒေလာအဟေဘပွဲတကားဘတကာကတိနေပါဟိုဆုဂီရမဆုဘကနေကီဘသူတမေပွားတိတဖာလာအဂိအဘာဆလလပတလေခေါပလူပတဂီဘသူဂိတဘာဆလလတာဖို့ပတဂီကဆရွာဟိလပွာလာတာတုတမေပါကဆရွာဟိလပွာလာတာတုဒူတာဒူခိုတတာပကလေခေါပလူမနုပတာကိုမီဒေတေဝဒလရွာဂိအဘာရွာစုကမောကိုရတဘလပမနီခဆုညာလပကလေခေါပလိုတိတဖာပခေလကဆရွာအဆုဆောဆွေကဆွပွာကဆရွာအဆုဆောဆွေကမောပွာတပကလေခေါပလိုပါအောဂေဂေကတိနေပါဆုဂီရမဆုဘကနေကီပစီလူနာပစီထပ်ဒကေနာပတိဖာနာခေါပလိုပိုကွာဆိုင်ရှုခရမီလောတဲ့ပါရွာအာမင် คือบันชื่อผ้าหมออาแค่ และยปื้ติดพาให้กี่เวดาอวติกโดดอดเจมออาเตดโดเจนะก็แต่มีละก็สนอ มันเอพอแล้วก็สามีครอบครัวมาแล้วก็จะสอบเกี่ยวกับกศนที่ปาตีนะคะอธิษฐานเผื่อ น้องๆแล้วก็ เกลียทุกคนที่เรียกศนแต่ในอาทิตย์หน้าแล้วก็จะสอบค่ะ กิริยาก็สอบภาษาไทยนะคะ อธิษฐานเผื่อด้วยกันนะคะ กษัตริย์ซีอยู่ซาลมุโคไปให้อุบาลที่ดบีก็ดบีใหญ่อปูเนตเมละ ပတာအိုတော့ပကဟဲပါတနော်နော်နေခေါပလဘကောဘခဲနော်နော်ကိုတတာတော့ပဘဟဲဝဒါလချီကောတပိညာဤပဘဥကဒူဝဒါလချီကောတပိညာရပူတော့ခဲခဲနေပွဲပွားကညဖိုတိတဖာနေပမလူဘယူကလိုခေါပလကဆယောအိုထနေပွားကလေခိုတော့တဘီတိုမာလောကဆယောအတာအိုရကလေနေနေမေကလေဖာဒိုကိုတော့ပွားကညဖိုတိတဖာလာကဖိဝဒါကောစနောကောကတဲ့နေတမီအကလိုပါမေယူကလိုကိုတော့တလာအမလူနေဝဲတိတဖာနေကဖိဝဲကလေတာဘာကေဘာဝတကာဒီဘာနေတက်ခွတဲ့ရအိုဝဒါလကဒိုနေဘာဝဒါအချီကောတပိညာအတက်ခွတဲ့ရခေါပလဘာတိတဖာကိုတတာကဆယောအတတကညကလိုဘာလာပွဲပွားကညဖိုတိတဖာအလိုပွဲပွားကညဖိုတိတဖာကအဲရွာပလီရွာပဒုကဆယောဖဲအိုတဘူးလာလာကဆယောကပါထထောဝဲတိတဖာတော့ပွားကညဖိုတိတဖာကပါကဆယောလနော်ဝိတူခေါပလကပွားကညဖိုတိတဖာနေကဆယောအမီကပတစီထောပရမလာပေါ်တာကပတမပါထထောတာကတိနေပါမဆူလာဘာနေကီအဝတိတဖာတတိုတမလာကလွေထောပွေထောကောကတဲ့တိနေမဆူလာဘာနေကီလဲဘခွာဆိုင်ရှုခရီမီဘကကညာနာလောတဲ့ပါယာအာမင်အဝိပကနာရိကပါလမောมอบเวลาให้แม่นะคะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ได้ไหมโอเค ขอบคุณพระเจ้านะคะแม่ที่อธิษฐานเผื่อนะคะชีวิตพวกเรานะคะแม่ขออนุญาตนะคะวันนี้ก็เห็นหน้าเห็นตาปกติเราอธิษฐานในกลุ่มนะคะเราจะได้ยินเสียงกับโปรไฟล์ใช่ไหมตอนนี้เราก็อธิษฐานแบบเห็นหน้ากันนะแล้วเราจะลงคลิปนี้ลงไปในกลุ่มด้วยเพราะว่าแม่จะอธิษฐานเผื่อ โซเชียลนะคะที่คริสตจักรและพันธกิจของเราได้มีศิษยาภิบาลของเราเนี่ยนะคะมีนิมิตที่กว้างนะคะใหญ่มากนะคะไม่ได้ใหญ่แค่มาจากกรุงเทพมาหัวหินนะคะแต่ใหญ่เขาเรียกว่าครอบโลกเป็นสูงที่สุดปลายแผ่นดินโลกเลยนะคะ เวลาเราอาเมนกันอยู่ที่เนี่ยเราอาเมนกันประมาณ10 20 คนใช่ไหมแต่เมื่อคลิปคำอธิษฐานของเราเนี่ย YouTube TikTok นะคะแล้วก็ Facebook เนี่ยไปทั่วโลกนะ แล้วคนที่เขาฟังนะคะเขาฟังภาษาไทยหรือฟังภาษาปากยอเนี่ยเขาจะอาเมนกับเราสักกี่พันนะ กี่หมื่นนะกี่แสนเพราะนั้นคำอธิษฐานของเรานะคะไม่ได้อะตกไปที่ไหนนะคะตกไปในหัวใจของผู้ชอบธรรมแล้วเขาจะอาเมนกับเราแล้วก็มีพลังให้เกิดผลอาเมนไหมคะเพราะนั้นนะคะอย่าละเลยลูกเห็นนี่สำคัญที่สุดว่าทุกคำทุกคำพูดทุกคำอธิษฐานของเราทุกช่วงเวลาช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำนะคะไม่ใช่เรื่องแบบเรามารวมตัวกันแค่ 3-4 คน 6 คนอันนั้นเป็นภาพที่เห็นแต่ภาพที่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านั้นแล้วก็คนที่ฟังนั้นนะคะแม่เชื่อว่าเป็นแสน นะคะเป็นแสนคนนะคะที่เขามองเห็นนะคะเราอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันพระเจ้าพระบิดาสรรเสริญพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนพิเศษ พระองค์ทรงเรียกมาพระองค์จะข้าพเจ้าอยู่ในพื้นที่พิเศษแล้วไม่ว่าโลกนี้พระองค์จะข้าพเจ้าจะดำเนินไปอย่างไรมีอะไรเกิดขึ้นและไม่มีอะไรและมีมาแล้วพระองค์จะข้าพเจ้าสิ่งเหล่านั้นพระองค์ทรงปกคุมและแทรกแซงแล้วพระองค์จะข้าดูแลอยู่ในระบบน้ำพระทัยของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่พระองค์จะข้าพเจ้ามีความเชื่อมีคำอธิษฐานมีเรื่องราวมากมายพระองค์จะข้าพเจ้าที่ข้าพระองค์นั้นต้องพึ่งพระองค์พึ่งฤทธิ์เดชของพระองค์พึ่งความรักของพระองค์พึ่งพระองค์ค่ะพระกรุณาความเมตตาการอภัยการยกโทษของพระองค์พระองค์ค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระองค์ค่ะพระองค์เป็นแหล่งพระพรทั้งสิ้นขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพระเจ้าพระเจ้า ระบบโซเชียลในคริสตจักรของเราไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube พระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่เราได้มีอยู่ทุกคำอธิษฐานทุกชีวิตของเราพระองค์เจ้าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้นำอาจารย์อิมูพระองค์เจ้าที่อธิษฐานเป็นภาษาปากยอ นอนอพระองค์เจ้าข้าพเจ้า นดาพระองค์เจ้าข้าพเจ้าน้องคมพระองค์เจ้าและทุกคนที่เข้ามามีส่วนในภาษาของเขานั้นพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเป็นภาษาที่ตรงขึ้นแผ่นดินสวรรค์และภาษาไทยพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่เราสื่อออกไปเรามีแค่2ภาษาแต่เขาจะแปลอีกเป็นร้อยๆภาษาที่จะอาเมนกับเราขอพระเจ้าอวยพรบริการกลุ่มของเรานั้นวันนี้เรากำลังเดินไปข้างหน้าเราไม่ได้ถอยหลังเมื่อเราเดินไปข้างหน้าเราจะพบสิ่งใหม่เมื่อเราเดินไปข้างหน้าเราจะไปไกลกับพระองค์เมื่อเราเดินไปข้างหน้าเราจะพบกับพระองค์เราจะพบพระคุณเราจะพบพระคริสต์เราจะพบพระคำเราจะพบพระพรขอพระเจ้าอวยพรเราทุกอย่างที่เราอธิษฐานเมื่อเราอ้อนวอนพระองค์เจ้าพระเจ้าด้วยชีวิตและหัวใจของเราไม่มีสิ่งใดที่บ่งบอกว่าเมื่อเราขอด้วยความเชื่อแล้วพระองค์จะไม่ฟังแล้วพระองค์ไม่ให้เพราะพระองค์สัญญาว่าแค่เชื่อพระองค์ทำได้ทุกอย่างแค่เชื่อ เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพเจ้าเราขอให้พี่น้องทุกคนพระเจ้าไม่ว่าได้อยู่ที่ใดในมุมโลกนี้ถ้าท่านแปลภาษาถ้าท่านฟังภาษาของพวกเราออกขอให้อาเมนกับเราแล้วขอให้อธิษฐานเผื่อเราด้วยเราจึงอธิษฐานมอบโลกโซเชียลและคำอธิษฐานของเราไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน เชิญใครต่ออีกนะคะเวลาที่เรายังเหลือนะคะแม่ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ อธิษฐานเผื่อกับชีวิตนะคะทุกวันสปาโตหรือวันหยุดที่เรานัดกันที่มาเจอที่เนี่ยทุกคนมาที่คริสตจักรที่มารวมตัวกันที่พระเยซูบอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่ เราจะมาจึงมาประชุมเวลาเรามานั่งอยู่เนี่ยนะคะบางคนมาง่ายๆนะคะเพราะมีใจพร้อมบางคนมายากเพราะว่าใจมัน 50-50 บางคนเนี่ยไม่อยากมาเลยแต่จำเป็นต้องมาแม่เคยถามว่าการมาโบสถ์เนี่ยนะคะต้องมาหรือว่าอยากมาคะ ต้องอยากมานะแต่ต้องมาเนี่ยไม่ได้อะไรนะคะเพราะมันมาด้วยศาสนาใช่ไหมแต่ถ้าอยากมาเนี่ยเราอยากจะมาหาพี่น้องอยากมาสามัคคีธรรมอยากจะมาฟังพระคำอยากจะฟังเรื่องราวของพี่น้องว่าเจอพระคริสต์พบพระคริสต์และเรื่องราวของพระเจ้าเป็นยังไงนี่คืออยาก แต่ถ้าต้องมานี่คือบังคับนะคะแต่ใจไม่มาแต่ตัวมานี่ค่ะไม่ได้อะไรนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานเผื่อที่พี่น้องที่มาแล้วก็พี่น้องที่เคยมาแล้วไม่ได้มาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนติดภารกิจอะไรเราขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเขานะคะพระเจ้ารักทุกคนแต่พระเจ้าจะรักคนที่เชื่อฟังกว่าอาเมนไหมพระเจ้าอวยพรทุกคนที่เชื่อแต่พระเจ้าจะอวยพรคนที่เชื่อฟังกว่าอาเมนไหมเพราะนั้นพวกเราเป็นคนที่เชื่อฟังกว่า แล้วก็เชื่อมากกว่าก็ต้องรับพระพรก่อนแล้วก็รับมากกว่าด้วยเพราะฉะนั้นเราอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระองค์ทรงสร้างพระองค์ทรงเปลี่ยนพระองค์ทรงแก้ไขพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและพระองค์ทรง ล้มแล้วล้างด้วยเช่นเดียวกันพระองค์ทรงให้และพระองค์ทรงพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่จะ พิจารณาพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเราขอบคุณที่เรามาอยู่ที่นี่ในเช้าวันนี้เราขอบคุณลมหายใจเราขอบคุณชีวิตจิตวิญญาณของเราที่เรามาอยู่รวมกันเราเชื่อฟังพระเจ้าค่ะวิญญาณแห่งการเชื่อฟังเราจะได้รับพระพรเราขอบคุณที่เราได้เดินทางอย่างปลอดภัยแล้วเราก็เดินทางกลับที่พักของเราอย่างปลอดภัยทุกคนด้วยคิดถึงพี่น้องที่ไม่ได้มาไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรคิดอะไรอยู่แต่ขอพระเจ้าดูแลเขาพระเจ้าข้าพระเจ้าเขาจะไม่พลาดสิ่งดีเมื่อเขาหันใจมาหาพระองค์เมื่อเขาหันข้างเขาจะพบพระเจ้าแค่ครึ่งเดียวเมื่อเขาหันหลังเขาจะไม่เห็นพระเจ้าแต่เมื่อเขาหันใจกลับมาเขาจะพบพระคุณจะพบพระสิริของพระเจ้าจะพบหน้าของพระเจ้าจะพบความรักของพระเจ้าจะพบพระหัตถ์ของพระเจ้าจะพบพระองค์เหมือนกับทั้งหมดที่พระองค์ทรงสัญญาไว้แล้วอธิษฐานกับมอบกันและกันไว้ในเช้าวันนี้ทั้งผู้ที่อยู่ที่นี่และพี่น้องของเราที่ไม่ได้มาด้วยขอบคุณพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอมอบไปกับน้องมดนะคะ มีอะไรต่ออีกไหมคะอาจารย์ลอยค่ะมีอะไรเพิ่มไหมคะ ที่ก่อนนะคะเราเห็นเสียงมาได้ยินแต่เสียงนี้เห็นตัวจริงแล้วนะออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย
เอเมนขอบคุณพระเจ้า
เอาไปเสร็จ
โอเคเราก็มาอธิษฐานเผื่อ น้องมะนาวนะครับในการที่จะ เชื่อพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจและสุดกำลังของเขานะครับ โดยที่จะไม่ ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนระดับน้ำทะเลนะ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อ น้องมะนาวเป็นพิเศษในนามพระเยซูที่เขาจะ มีความเชื่อที่ สูงขึ้นทางเดียวกับพระเจ้าจะไม่มีต่ำลงหรือจะไม่มีไปซ้ายไปขวาหรือไปหน้าไปหลังเขาจะตรงขึ้นตรงกับพระเจ้าอย่างเดียวในนามพระเยซูขอกำลังใหม่ที่มาจากพระเจ้าที่เขาจะ เชื่อพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจและสุดกำลังรวมไปถึงสุดความคิด ของเขา ขอความรักความเมตตาที่เขามีต่อผู้อื่น ความรักความเมตตาที่เขามีต่อพี่น้องในพระคริสต์ เสริมกำลังเขาให้เขาได้อยู่ในทางของพระเจ้าอย่าง จริงจังและตั้งใจ ขอพระองค์ทรง อวยพระพรเหนือครอบครัวของเขาที่จะรักใคร่กลมเกลียวซึ่งกันและกัน พูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่อง และเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อ สามีของเขาในการที่จะ เห็นภรรยาของเขา เชื่อพระเจ้า และจะมาเชื่อพระเจ้า เช่นเดียวกับ มะนาวในนามพระเยซู ขอให้สิ่งที่เขาทำอยู่ ที่เป็นสิ่งที่ผิดในทางของโลกนี้ จง หายไปและเลิกไปในนามพระเยซู ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่หรือกินเหล้าก็ตาม ขอพระองค์ทรงรักษาเขาขอพระองค์ทรง หนุนจิตชูใจเขาให้เขาได้มีกำลังในการเลิกสิ่งพวกนี้ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อ พี่แดงครับในนามพระเยซูที่ใจเขาเป็นหินขอพระองค์ทรงเปลี่ยนใจเขาใหม่ในนามพระเยซู ลูก อยากเห็น ครอบครัว ของพี่นดามารับใช้พระเจ้า ทุกคนในนามพระเยซู ขอให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า และขอพระองค์ทรงเปลี่ยนจิตใจของพี่แดง ที่เป็นจิตใจหินให้เป็นจิตใจเนื้อ ที่แดง และมีกำลัง ที่จะเข้ามาหาพระเจ้า ขอเติมไฟ ให้กับพี่นดาในการที่จะรับใช้พระเจ้า อย่างสุดจิตสุดใจและสุดกำลังเขาในนามพระเยซู ที่เขาจะเป็น คนต้นเรือนในการที่จะนำสามี ที่จะมารับเชื่อพระเจ้าที่จะนำลูกน้อย ทั้งสอง มา หาพระองค์มาเชื่อในพระองค์เพราะเขาทั้งสองเป็นลูกของพระองค์เป็นหลานของพระองค์ในนามพระเยซู เวลานี้ขอการทรงนำที่มีไฟของพระเจ้า เทลงมาเหนือพี่แผน ในการที่จะทำภารกิจของพระองค์ในการที่จะร่วมรับใช้ในการที่จะทำงานของพระองค์ในคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินและร่มฤทธานุภาพป่าเด็ง ในการเป็น ผู้ดูแล รอบข้างในคริสตจักรและเป็นผู้ขับรถขอพระองค์ทรงเปิดตาของหัวใจของเขาในการที่จะรับพระเจ้าได้อย่างเต็มขนาดในนามพระเยซู เพื่อจะรับใช้พระเจ้า ขอการทรงนำและการ แตะต้องใจเขา ขอไฟเข้าไปหาเขาในนามพระเยซู ขอน้ำ แห่งชีวิต ผุดในจิตใจของพวกเราทุกๆคน ลูกขอเติมน้ำที่สะอาดของพระเจ้า ที่ลูกได้รับถ้อยคำจากพระเจ้ามาคือเติมน้ำในชีวิต ที่เราจะผุดขึ้นมาเพื่อจะให้ผู้อื่น เพื่อจะนำให้ผู้อื่นในนามพระเยซูขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและขอน้ำและไฟของพระเจ้าเทลงมาเหนือพวกเราทุกคนในนามพระเยซู ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู เอเมน
อาเมน